สวัสดีครับ วันนี้ช่องเดินชมดูเที่ยวเราอยู่กันในเมืองน่านนะครับ ที่เราอยู่ตอนนี้คือวัดกู่คำตัววัดนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่าน ครับก็พื้นที่ในวัดมีอยู่ประมาณไร่กว่าๆนะครับ ตัววัดกู่คำนะครับไม่ได้มีปรากฏเรื่องการสร้างที่แน่ชัดนะครับแต่ว่าเขามี พื้นเขาเรียกว่าตำราพื้นเมืองน่านฉบับวัดพระเกิดนะครับก็คือได้มีการกล่าวว่าพระธาตุกู่คำเนี่ยมีการบูรณะปฏิสังขรณ์เนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2172 นะครับแต่ว่ายังมีอีกเขาเรียกว่าข้อมูลหนึ่งของสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติเขาระบุไว้ว่าตัววัดกู่คำนะครับตั้งขึ้นเมื่อปี 1883 นะครับก็เกือบ700 ปีแล้ว นะครับแล้วก็มีได้รับวิสุงคามสีมาเนี่ยเมื่อปี 2500 นะครับคือตัววัดกู่คำนะครับเขาเรียกว่าประวัติตามคัมภีร์ใบลาน นะครับก็คือเขามีการจดบันทึกเอาไว้ว่าเมื่อครั้งอดีตการเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านได้มีการเสด็จมาส่งน้ำที่ห้วยไคร้ก็คือบริเวณละแวกนี้แหละ นะครับแล้วหลังจากที่ท่านส่งน้ำเนี่ยก็ได้ให้สาวกเนี่ยนำผ้าที่ท่านส่งน้ำเนี่ยไปตากที่ก้อนหินใหญ่ริมแม่น้ำ นะครับแล้วพระพุทธองค์เนี่ยก็คือท่านจะเสด็จไปยังดอยภูเพียง เพื่อไปไว้เกศาไว้ที่ดอยภูเพียง นะครับแล้วเมื่อจะเสด็จไปเนี่ยท่านก็ให้สาวกเนี่ยไปเก็บผ้าที่ท่านตากไว้ แล้วพอสาวกเนี่ยไปยังก้อนหินที่ตากก็พบว่าผ้าอาบน้ำผืนนั้นเนี่ยคือกลายเป็นแผ่นทองคำ แล้วเมื่อพระองค์ทรงทราบท่านก็เลยให้เก็บ ผ้าเนี้ยแล้วก็ได้ ประทานเกศาก็คือผมเนี่ยแก่สาวกแล้วก็ชาวเมืองนี้ นะครับเพื่อเป็นตัวแทนของพระองค์ ชาวบ้านละแวกนี้นะครับก็ได้มีการสร้าง พระธาตุครอบหินตากผ้าพร้อมกับนำเอาผ้าทองคำแล้วก็เกศาเนี่ยบรรจุกันไว้ที่พระธาตุวัดกู่คำนะครับอันนี้ก็คือตาม คัมภีร์ใบลาน นะครับก็ตัววัดกู่คำนะครับโบราณสถานในวัดเนี่ยก็จะมีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวสถานหรือวัตถุ นะครับ แล้วที่จะเป็นไฮไลท์อีกอย่างนึงก็คือพระประธานในพระอุโบสถ นะครับซึ่งเป็น ศิลปะคล้ายๆแบบพม่านะครับแล้วก็ยังมีธรรมาสน์ที่เป็นแบบโบราณศิลปะนะครับของเมืองน่าน แล้วก็มีการประกบ ตัววิหารเนี่ยก็คือจะประดับด้วยกระจกตะกั่วหรือแก้วจีนนะครับแล้วก็แก้วอังวะนะครับก็คือมีประดับประดาสวยงามนะครับแล้วตัวองค์พระเจดีย์นะครับก็คือจะเป็นทรงระฆังนะครับคือเจดีย์เนี่ยจะเป็นยึดฐานนะครับไว้สูงแล้วก็มีระฆังขนาดเล็ก นะครับแล้วก็โดยส่วนล่างก็จะเป็นฐานเขียง3ชั้นต่อกับฐานลูกบัว ลูกแก้วอกไก่ก็คือแล้วก็ชั้นบัวถลานะครับก็คือตัวรองรับตัวองค์ระฆัง นะครับก็ ถือเป็นวัดอีกวัดหนึ่งซึ่งมีอายุเก่าแก่ยาวนานประจำเมืองน่านเลยครับก็รวม700 ปี น่าจะอยู่มาเข้ากับการสร้างเมืองน่านนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดท่านใดนะครับ แวะเวียนว่ามาเที่ยวเมืองน่านนะครับ มาไหว้วัดภูมินทร์ ลองเที่ยววัดละแวกรอบวัดภูมินทร์ กันนะครับ เพราะว่าก็ถือว่ามีประวัติศาสตร์ยาวนานพอๆกันนะครับสำหรับข้อมูลใดหากตกหล่นหรือผิดพลาดกับผมก็กลับขอไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ